สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูอ้ำอีกเช่นเคยค่ะ ครูอ้ำค่ะ จะมาให้เด็กๆช่วยกันสร้างบ้านให้กับพี่วัวค่ะ เด็กๆช่วยครูอ้ำสร้างบ้านให้พี่วัวได้ไหมคะ ได้ไหมนะ โอ้ดีจังเลยค่ะ งั้นเรามาช่วยกันสร้างบ้านให้กับพี่วัวไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลย
นี่คือกล่องรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า พี่วัวตั้งใจว่าจะนำกล่องใบนี้มาสร้างเป็นตัวบ้าน แต่เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าบ้านของพี่วัวยังไม่สมบูรณ์เลย เด็กๆต้องช่วยกันตอบคำถามเพื่อสร้างบ้านที่สมบูรณ์ให้กับพี่วัวแล้วล่ะค่ะ ส่วนแรกที่บ้านของพี่วัวยังขาดอยู่คืออะไรนะ ที่มีรูปทรงเป็นรูปสามเหลี่ยม ส่วนนี้ของบ้านจะช่วยป้องกันแดดและกันฝนให้กับพี่วัวค่ะ ถูกต้องค่ะ รูปทรงสามเหลี่ยมนี้ที่ว่านั่นก็คือ หลังคานั่นเอง ว้าว ตอนนี้บ้านของพี่วัวมีหลังคาเอาไว้ป้องกันแดดและกันฝนแล้วค่ะเด็กๆ ส่วนประกอบของบ้านส่วนต่อไปคืออะไรนะ ที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า เวลาที่พี่วัวจะไปเที่ยวข้างนอก จะต้องเปิดส่วนนี้ออก และจะต้องปิดด้วยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นเข้ามาในบ้านของพี่วัว ส่วนนี้เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะเด็กๆ ส่วนประกอบที่สองก็คือ ประตูนั่นเอง ส่วนประกอบของบ้านส่วนต่อไป เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนประตูค่ะ แต่มีขนาดเล็กกว่าประตูบ้านนะคะ ส่วนนี้มีไว้เพื่อเปิดรับลมและแดดอ่อนๆในตอนเช้า ส่วนประกอบของบ้านส่วนนี้เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ส่วนประกอบสุดท้ายนั่นก็คือ หน้าต่างนั่นเอง และบางบ้านนะคะ ก็จะมีรั้วเพื่อไว้ในการแบ่งอาณาเขตของบ้านค่ะ ตอนนี้บ้านของพี่วัวมีส่วนประกอบต่างๆครบเลย มีทั้งตัวบ้าน หลังคา ประตู และหน้าต่าง แถมมีรั้วด้วยค่ะ เหมือนกับบ้านของเด็กๆแล้วใช่ไหมคะ
เด็กๆเก่งกันมากๆเลยนะคะ ช่วยกันสร้างบ้านให้พี่วัวจนเสร็จค่ะ แถมสวยอีกด้วยนะ พี่วัวรู้สึกดีใจมากๆค่ะ ตอนนี้นะคะเด็กๆก็รู้กันแล้วว่าบ้านของเรามีส่วนประกอบอะไรบ้าง เอ๊ะ บ้านของเด็กๆมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปสำรวจนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย